สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่น้องซันนะคะ คลิปนี้แม่น้องซันจะพามาดูการ ตั้งเสาค้ำเหล็ก สำหรับทำคานบ้านนะคะ งานของเราในวันนี้นะคะก็จะเป็นการตั้งเสาเพื่อเสริมความแข็งแรงนะคะ ก่อนที่จะวางพื้นสมาร์ทบอร์ดค่ะ โดยเราจะทำการขุดหลุมแล้วก็จะเทปูนรองที่ก้นหลุมก่อนนะคะ เมื่อทำการเทปูนเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการตัดท่อ PVC ค่ะ ท่อ PVC นี้นะคะก็จะเป็นขนาด หน้า 6 ค่ะ วิธีการตัดนะคะ เราจะใช้ใบหินเจียสำหรับตัดปูนนะคะ ตัดท่อ PVC ค่ะ ความยาวของท่อนะคะก็จะยาวประมาณ 30-50 เซนติเมตรนะคะ เมื่อตัดท่อ PVC เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาวาง บนพื้นปูนที่เราเทไว้ค่ะ ส่วนระยะห่างในการค้ำเสานะคะ ก็แล้วแต่ว่าเรา ต้องการความถี่ความห่างนะคะ ต้องการความแข็งแรงมากก็ใส่เสาเยอะได้ค่ะ ราคาท่อ PVC เส้นหนึ่งนะคะ ก็จะตกประมาณ 700 กว่าบาทค่ะ เมื่อตั้งท่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการตัดเหล็กขนาด 2x4 นิ้วนะคะมาเสียบลงในท่อ จากนั้นเราก็จะทำการเชื่อมติดกับใต้คานเหล็กแบบนี้นะคะ ความยาวของเหล็กที่ตัดนะคะ แม่น้องซันก็จะตัดให้ ความยาวของเหล็กนั้นลอยจากพื้นนิดนึงค่ะ หรือเราจะตัด เหล็กยาวเสมอท้องคานกับพื้นปูนก็ได้นะคะ การใช้ท่อ PVC โอบเหล็กแบบนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะ ยืดอายุการใช้งานของเหล็กออกไปอีกค่ะ เพราะพื้นด้านล่างนะคะเป็นดิน และก็จะมีน้ำขังนะคะในช่วงหน้าฝนค่ะ เมื่อตั้งเสาเชื่อมเหล็ก ครบทุกต้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการผสมปูนค่ะ การผสมปูนนะคะ แม่น้องซันไม่ได้ใส่หินลงไปนะคะ เราจะผสมแค่ปูนกับทรายค่ะ เมื่อผสมเสร็จแล้วเราก็จะนำมาหยอดในท่อ PVC ให้เต็มแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการหยอดและเทเสาให้เต็มแบบนี้จนครบทุกต้นนะคะ จากนั้นเราก็จะรอจนปูนแห้งประมาณ 1 วันนะคะ เราถึงจะทำงานในขั้นตอนต่อไปค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
เข้ากันบ่ สองเส้นสองเส้นเนี่ยเห็นมาแดงสองอันเนี่ย แดงฟังนี่กับแดงฟังเนี่ย ไฟอยู่แต่ใช้ ไฟอยู่แต่ใช้เราต้องใส่ใช้เนี่ย ใส่ใช้เนี่ย